สวัสดีครับ พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ เป็นเวลาโดนเติบแล้วที่บ่ได้มาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มีภารกิจหลายอันหลายอย่างนะครับ ที่ต้องเฮ็ดต้องทำก็เลยบ่มีเวลาได้อัดคลิปจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยสิมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ ว่าเกี่ยวกับอีหยังเนาะครับ คลิปของผมมื้อนี้ก็สิเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศ ซึ่งช่วงนี้เนาะครับ อากาศรู้สึกว่าร้อนหลายอีหลี เกิดมาบ่เคยเห็นเลยครับว่าอากาศสิร้อนขนาดนี้ ปกติแล้วเต็มที่ก็บ่เกินอยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ แต่ว่ามาปีเนี่ยทะลุ สี่สิบ ไปถึงขั้น สี่สิบห้า ถึง สี่สิบแปด เบิ่งดู ขนาดที่ว่าย่างผ่าแดดนี่ โอ้ แทบสิบ่รอดเลย ก็เลยฝากบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เวลามีแดดเฮาก็อย่าฟ้าวไปบุกไปลุยมันคักเนาะครับเนาะ เออ เข้าฮ่มเข้าเงาซะก่อน ข้างหลังผมที่เห็นเป็นป่าอยู่นี่ก็ถือว่าโชคดีมากเลยครับ ปีนี้ก็ได้มีต้นไม้ได้พักพิงได้หลบอาศัยนะครับ นี่ก็เป็น อ่า วิสัยทัศน์หนึ่ง เอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าสายพระเนตรที่ยาวไกลนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ที่เพิ่นได้ทรงแนะนำให้ประชากรประชาชนเนาะครับ ได้ปลูกป่ากันไว้ เออ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้านี่โลกเฮาก็สิร้อนขึ้น เมื่อโลกร้อนขึ้นแล้ว คนเฮานี่มันสิอยู่ได้จั่งใด ถ้าบ่มีฮ่มเงาของต้นไม้นะครับ สิไปหลบอยู่บ้านอยู่ซองก็อยู่ลำบาก แม้แต่พัดลมนี่เปิดไว้ก็ยังร้อนเลย เออ บ่สามารถที่สิให้ความเย็นกับเฮาได้เพียงพอเนาะครับ แต่ถ้าเฮาเดินเข้าไปหลบใต้ฮ่มไม้นี่ก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่ผ่อนคลายได้ดีกว่าอยู่กับพัดลมอีกเนาะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งโรงเรือนนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรือนไม้ไผ่ของผมที่ผมเฮ็ดมุงผัก การปลูกผักอยู่ที่โคกหนองนาวัดก็มีปัญหาครับช่วงนี้ เพราะว่าแดดร้อนแล้วก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดให้ปลูกผักนี่มันเจริญเติบโตได้เต็มที่เนาะครับ ปลูกแล้วก็ตาย มึงดู ขนาดผักนี่ก็บ่สามารถสิทนแดดได้ ก็เลยต้องมาเฮ็ดโรงเรือนให้มันได้หลบได้พักนะครับ สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งครับ นี่เป็นโรงเรือนของผมที่ผมเฮ็ดไว้ได้สองมื้อนี่แหละครับ การเฮ็ดของผมก็ใส่โครงสร้างไม้ไผ่เนาะครับ ซึ่งมันก็เป็นวัสดุที่ผมหาได้อยู่ในโคกหนองนาของผมนี่แหละ ปลูก ป่าใช้สอยนะครับ ว่าสิเป็นไม้ ยูคาไม้ไผ่ ที่ เราสามารถนำมาสร้างโรงเรือนสร้างคอกเป็ดคอกไก่คอกหมูประตูเล้าอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ป่าห้าระดับนะครับ ที่ทุกคนสิต้อง ปลูกไว้สำหรับ ใช้สอยแต่ครั้งนี้เนาะครับ ของผมก็สิเป็นโครงสร้างไม้ไผ่ ซึ่งโครงสร้างไม้ไผ่ของผมนี่มันก็ เฮ็ดง่ายๆนะครับ ตรง หัวเสาที่มีการเชื่อมต่อกันนี่ผมก็ใส่เทปน้ำหยด ซึ่งมัน เหลือใส่แล้วผมก็ได้เอามา มัด มันก็แน่นดีอยู่ แต่ว่าการเฮ็ดโครงสร้างไม้ไผ่นี่ มันข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือ เสาที่เรามาเฮ็ดนี่เนาะครับ มันสิอยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง ซึ่งก็บ่ทน ก็ เฮ็ดไปซะก่อนนะครับ เฮ็ดตามกำลังของเรา เพราะว่าเราก็บ่แม่นคนสิมีเงินมีทองอิหยังขนาดนั้นก็แนวใดพอประยุกต์พอ ปรับปรุงใช้ได้เราก็เฮ็ดไป ลักษณะ รูปทรงมันก็สิเป็นอ่าโค้งเนาะครับ ซึ่งผมที่แรกมันก็เป็นแนวตรง ที่นี่ผมมาเฮ็ด เป็น ขาค้ำอีกนะครับอ่าค้ำเพื่อสิให้มันเกิดความโค้งขึ้นมา หลังจากที่ ผมเฮ็ดโครงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็สิ เอาสแลมนี่นะครับมามุง แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าก็สิหาพลาสติก มามุงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เมื่อถึงฤดูฝนเนาะครับแต่เราบ่มีพลาสติก ซอย กันน้ำฝนเวลาฝนตกลงมาผักเราก็สิไปบ่รอดอีกคือกัน ก็ เริ่มต้นแบบง่ายๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองเอานำ ไปเฮ็ดและไปประยุกต์ใช้กับเจ้าของเบิ่งนะครับ ว่ามัน พอสิเข้ากับเจ้าของได้บ่อืม เสียพ่อแม่พี่น้องเบิ่งผักที่ปลูกไว้ เป็นผักสลัดนะครับ เบิ่งเปียง มัน สู้แดดบ่ไหวไหมครับ มันตาย ที่นี่การปลูกผักมันก็บ่ได้ผล ก็เลย ต้องมาเฮ็ดฮ่มให้ผักได้อาศัยเนาะครับ ความยาวของโรงเรือนก็อยู่ประมาณสามสิบเมตร อยู่บริเวณนี้ก็เป็น จุดที่อยู่เกาะกลางน้ำเนาะครับของผม เป็นกะเพรา นี่เป็น ซีกด้านทิศตะวันออกนะครับ อืม ก็สิเฮ็ดซีกนี้ไปซะก่อน หลังจากโซนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็สิมาเฮ็ดโซนข้างนี้อีก แล้วก็สิมาเฮ็ดประกบประกบกันนะครับ อยู่ช่วงกลาง ถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้นะครับ ผักเราก็ไปบ่รอด แต่ว่าผักบางอย่างนี่ก็สามารถ สู้แดดได้อยู่ เช่นสะระแหน่ สะระแหน่นี่บ่มีปัญหานะครับ อยู่กลางแดดได้สบาย แต่ว่า ถ้าอยู่ร่มนี่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ อาจสิดีขึ้นกว่าเก่าก็บอกบ่ถูก หลังจากที่บ่ได้พ้อกันมา หลายมื้อแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้วที่บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะ ครั้งนี้ก็มาอัปเดตครั้งล่าสุดเนาะครับ เป็นการเฮ็ดโรงเรือนสำหรับมุงให้ผักนะครับ ผักนี่ก็ถือว่าเป็น เป็นอาชีพหลักของผมเลยก็ว่าได้ในช่วงนี้ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยนอกจากการปลูกผักขาย ก็ถือว่า เป็นการ สร้างรายได้เนาะครับให้ครอบครัว ไปอีก สิ่งที่ เน้นในตอนนี้ก็คือ ต่อไปในอนาคตก็คิดว่าสิมีการปรับปรุงเกี่ยวกับแปลงผักเกี่ยวกับโรงเรือนเนาะครับ เพื่อยกระดับให้ ที่มาตรฐานขึ้นไปกว่านี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นโรงเรือนการปลูกผักการให้น้ำ หรือแม้แต่ระบบกันพวก อ่า แมลงรบกวนเนาะครับ ต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็สิพยายามทำ ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ก็